ครับสำหรับพลาสติกนะครับที่อยู่ตามรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะเป็นบังโคลนนะครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับเมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ สีเขาก็จะซีด นะครับ เพราะ มองดูแล้วไม่ดำแล้วก็เงานะครับ นี่ครับก็ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มารับชมวิธีการผสมน้ำยา เช็ดให้พลาสติกเราดำเงานะครับ ด้วย อของแค่สองสิ่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ของในครัวเรือนเราเท่านั้นนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็มาดูส่วนผสมกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ใช้แค่สองอย่างนะครับ หนึ่งน้ำมันพืชนะครับสอง น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็วิธีการผสมนะครับ ก็ เราผสมแค่ ใช้นะครับ ครั้งต่อครั้งนะครับ หรือ สองครั้งนะครับ ผสมไว้นะครับ ก็อย่าไปผสมไว้เยอะนะครับ วิธีการทำครับ เราก็จะทำการ ผสมนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนน้ำมันพืชนะครับ ก็ ผสม ครึ่งต่อครึ่งนะครับ หรือ อ่าเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ ก็อยู่ที่ของเราจะพอใจนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้มานะครับ ก็ทำการปิดฝาแล้วก็เขย่า นะครับ ถ้า ไม่เขย่านะครับ น้ำกับน้ำมันนะครับ ก็จะไม่ผสมกันนะครับ เราเขย่าให้เป็นน้ำเดียวกันเลยนะครับ ให้น้ำนะครับ ผสมนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่ครับ แล้วก่อนที่เราจะใช้ก็ อ่าเขย่าอีกรอบนึงนะครับ นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวไป ชมที่หน้างานกันได้เลยนะครับ ครับก็มาทดลอง อ่าเช็ด ดูเลยนะครับ ก็วิธีการนะครับ ไม่ต้องไปเทเยอะนะครับ เอาแค่ ประมาณนี้พอนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการเช็ดได้เลยนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ ก็จะมีน้ำมีอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเมื่อเขาแห้งแล้วนะครับ ก็จะ เงาไปเองนะครับ นะครับพลาสติกเช็ดได้หมดนะครับ ครับเมื่อเช็ดไปแล้วครับ ก็จะดำขึ้นมาทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็นพลาสติก สีดำนะครับ ก็เช็ด ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอเขาแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับโอเคครับ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็อ่าแห้งแล้วนะครับ ก็จะดำลักษณะนี้นะครับ ก็เหมือน อ่าเราออกรถมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็ อาจจะมีหลายท่านนะครับ ที่บอกว่า ทำไมไม่ซื้อเอาก็ ไม่กี่บาทนะครับ คือ คนเรานะครับ ความสุขก็คือ เราได้ทดลองทำนะครับ แล้วก็ได้ผลใน เกือบดีเยี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับว่าความสุขทางใจของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ เช็ดเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เช็ดช่วงข้างหน้านะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เมื่อเราเช็ดไปแล้วนะครับ ก็จะ ดำเงาเหมือนของใหม่นะครับ เช็ดส่วนที่เป็นพลาสติกได้หมดเลยนะครับ อ่าเมื่อเราเช็ดนะครับ ก็ไม่ได้ดำอย่างเดียวนะครับ รถเราก็จะหอมฟุ้งนะครับ ด้วยน้ำยา อ่าปรับผ้านุ่มนะครับ นะครับเมื่อเช็ดแล้วก็ แบบนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เช็ดเสร็จนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ก็เงานะครับ สวยงามนะครับ ก็สามารถ เช็ดครั้งหนึ่งอยู่ได้ เป็นสัปดาห์นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวฝุ่นติดนะครับ เพราะว่าเขาแห้ง นะครับ แล้วก็ซึมเข้าไปในพลาสติกแล้วนะครับ ครับ ก็สามารถทำได้นะครับสอง ของสองอย่างเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ